มาเปิดเล้าข้าวพี่น้อง เล้าข้าวฉางข้าว เปิดได้บ่ กุญแจเข้าสนิมเหรอ ฝนตกใส่ น่ะ หลุดแล้ว นี่แน่ เอาออกไว้ซะก่อนเนาะ วางไว้คือเล้า ฉางข้าว ประตูด้วยนี่ค่ะ ประตู ประตู ด้านนู้นก็เป็นบ้านพี่สาวเนาะค่ะ เป็นสังกะสีบ้าน รอเพื่อแบบว่า นี่ก็เป็นแป้นเนาะ เป็นแป้นไม้แข็ง ทำเป็นประตูเล้าค่ะ ค่อยๆเอียงออก ค่อยๆเอียงออก ระวังไม้เสี้ยนเด้อค่ะนี่ ช้างเราก็จะทำเป็น เอาสังกะสีเด้อค่ะ รอบไว้ เฮ็ดฉาง สังกะสีไว้ค่ะพี่น้อง เข้ามาเบิ่งนำกันเลยค่ะ หก แปด มีไม้แปดแผ่นค่ะ ไม้แปดแผ่นน้อยๆ เราจะเรียงไว้ เหลือข้าวสามกระสอบ เหลือข้าวสามกระสอบ สิได้มุม สิได้มุมบ่ อีกจักเดือน เดือนนี้เดือนหยัง กันยา ตุลาเนาะ นับเป็นตุลา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ตุลา พฤศจิกา ธันวา สามเดือน เหลือข้าวสามสอบ มาพี่น้อง กินข้าวบ่เปลืองดอก แต่ว่ากินข้าวสามสอบพู้นน่ะ นี่เล้าข้าวพี่น้องมาเบิ่งเล้าข้าว แสงแดดแดดมื้อนี้แดดแรง นี่คือข้าวเล้าข้าว แท้แท้ๆเขามาเบิ่งนำกันเลยว่าบ่เชื่อ นั่น เอาผ้ามาปูไว้ เพราะว่าบ่ได้เทจานดอกพี่น้อง บ่ได้เทจาน ก็คือว่าบ่ได้เทไปเลย ถ้าเทไปเลยก็จะเอาผ้ามาอุดอุดรอบๆข้างๆ ริมๆ บัวผันบ่ได้มี บ่ได้มีข้าวหลายปานนั้นพี่น้อง เข้ามาในเล้าก่อนเอ้า นั่นบ้านบัวผันก็อยู่นั่นล่ะ เป็นบ้านตึกค่ะ ขึ้นมาวิวสูงค่ะ นี่ ก็ทำไว้ เดี๋ยวนกเพิ่นเข้ามาค่ะ ก็นี่แหละค่ะ เป็นฉางเสาหกต้นค่ะ เสาหกต้น วิวสูง อยู่บนเหล่าบนช้างเขาค่ะ เหลือเขาสามกระสอบก็จะใส่กระสอบไว้หนึ่งสองสามนะคะ นั่นค่ะ อย่างสี่เลย ก็ขอบคุณนะคะมาดูช้างเขาก็จะ ทำไว้ใส่กุญแจไว้ บ่ได้อยู่บ้านหรอกค่ะ เพราะว่า ก็จะไปสร้างรายได้นะคะ ช่วงกลางวัน เนี่ยค่ะ ก็ทำใหม่ๆอยู่เนาะเป็นช้างเขาใหม่ๆอยู่ค่ะไม้มาจากไสระบบพัน ก็ไม้เนื้อแข็งไม้ยูคาเฮานี่ค่ะ ด้านลงไปก็เป็นบ้านบัวพันธุ์ค่ะ เป็นบ้านตึกๆนะคะ วิวสูง ค่ะวันนี้เป็นวันแสงแดดจ้า แสงแดดจ้านะคะ เป็นบ้านบัวผันนะคะ ก็อยู่ในสภาพนี้นะคะ ค่ะก็รกรุงรังอยู่นะคะ ข้างล่างบ้านค่ะ เป็น วิว บนช้างเขาค่ะ เนี่ยค่ะ นั่น นั่นแหละค่ะ เป็นวิวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ก็ทำใหม่พะดังแหล่หน่อยนี่ ตัดตัดเนาะ ตัดตัดแล้วก็เอามา ติดไว้นี่ค่ะ ให้ให้เป็นรูอากาศ ให้เป็นรูระบายอากาศเข้ามาได้เนาะค่ะ ใส่ไม้ แข็งแข็งบัวพันนี่แหละทำเอง ใส่ตอกตะปูค่ะ ตอกตะปูคือเราเป็น พี่น้องทำไว้ให้เจ้าของก็ไปทำงาน กลับมาเพิ่นก็เสร็จแล้วใส่เวลาสามวันเท่านั้นเอง ในการทำฉาง ฉางไม้ เป็นไม้ เป็นไม้แล้วก็เสาปูนนะคะ พื้นที่กาดเนี่ยก็เป็นไม้นะคะ เป็นพื้นที่นี่เป็นไม้คือกันค่ะ บ่ทันได้ดูแลนะคะ เป็นไม้แล้วก็ ใช้ไม้กาดนะคะ ไม้แผ่น ไม้แผ่นหนาแผ่นใหญ่นี่แหละ ไม้แผ่นแข็งนี่แหละ เลื่อยเป็นแผ่นๆแล้วก็กาดเป็นพื้น แล้วบัวผันเอาหยังเอาไม้ ไม้อัดนะคะ มาปู ตัวนี้ได้ปีหนึ่งแล้วค่ะ นี่เขาปีที่สอง ปีที่สองก่อนเสียวเขามาก็จะต้องเก็บกวาดนี่บ่ยังบ่ทันได้เก็บกวาดค่ะ ตอนนี้ก็รออีกจัก สอง สองเดือนกว่าก็จะได้เก็บเกี่ยวเขาแล้วเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องที่มาส่งกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะ